รถไฟวิ่งผ่านเสาไฟเป็นเวลา สิบสอง วินาที โดยวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากทราบว่ารถไฟยาวกี่เมตร โจทย์ในข้อนี้นะครับ คือโจทย์ระยะทางและก็ความเร็ว ขอเขียนรูปให้ดูง่ายๆก่อนนะครับ อันดับแรกผมเขียนสถานีขึ้นมา แล้วก็สีแดงอันนี้ก็คือหัวรถไฟ หัวรถไฟนะครับ วิ่งผ่านสถานี ผ่านไปตรงเนี้ยเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที ทำให้เราเห็นได้ว่าระยะทางที่รถไฟวิ่งไปจะเท่ากับความยาวของรถไฟทั้งคันเลยนะครับ สูตรที่เราจะใช้กันในข้อนี้มีอยู่ว่าระยะทางเท่ากับความเร็วคูณกับเวลา เอาตัวเลขมาใส่นะครับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคูณระยะเวลาก็คือเลข สิบสอง สังเกตนะครับว่าหน่วยยังไม่เหมือนกัน ขอทำ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ขอเข้าสูตรนิดหนึ่งโดยการคูณ ห้า ส่วน สิบแปด เราจะได้เปลี่ยนหน่วยออกมากลายเป็นเมตรต่อวินาที ใช้หน่วยเดียวกันแล้วนะครับผม สุดท้ายคือการคิดเลขธรรมดานะครับ ด้านล่างเอา สาม ตัดเหลือเลข หก ด้านบนเหลือเลข สี่ เสร็จแล้วก็เอาเลข หก ไปหาร หกสิบ ก็เหลือเลข สิบ ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบ กลายเป็น สองร้อย นะครับ ข้อนี้รถไฟมีความยาวก็คือ สองร้อย เมตร ตอบข้อที่สองนะครับ